ครับคือก็เหลืออีกไม่กี่วันนะฮะท่านท่านวรวิทย์ครับประเด็นมันก็มีอยู่ว่าถ้าทางฝ่ายอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางเนี่ยเราได้มีการคิดหรือเตรียมการไหมครับว่า ถ้าครบวันที่สิบห้ามีนาคมดังกล่าวแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ชำระค่าปรับ เออทางอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไร เพราะว่าปกติหนังสือเราออกไปตั้งแต่เดือนนี้แล้ว ถ้าหากว่าเขาจะ ตกลงหรือจะชี้แจงก็น่าจะดำเนินการ สิบห้ามีนาเนี่ยเป็นที่เรากำหนดให้เขาไปชำระค่าปรับถ้าเขายอมเสียนะฮะหมายว่าถ้าเขายอมเสีย ประเด็นที่ควรจะต้องคิดก็คือว่าถ้าเกิดถึงกำหนดแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่ยอมชำระไม่ชี้แจงไม่ดำเนินการเนี่ยทางอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรครับ
ปกติเนี่ยนะในในเรื่องของพระราชบัญญัติโรงงานเนี่ย เรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องการการเพื่อฝ่าฝืนนะครับถ้าทางมูลนิธิเนี่ย ประสงค์จะให้ทาง ทางคณะกรรมการเปรียบเทียบปรับนะครับก็คือคณะกรรมการเปรียบเทียบปรับของกระทรวงเนี่ยดำเนินการเปรียบเทียบปรับเนี่ย ก็จะต้องมีหนังสือมามาถึงทางสำนักงานนะครับว่าประสงค์จะเปรียบเทียบปรับ แต่ถ้าไม่มาเปรียบเทียบปรับเนี่ยเราก็จะต้องรวบรวมหลักฐานต่างๆเหล่านี้ส่งให้กับพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจเป็นคนดำเนินการนะครับตำรวจก็จะตำรวจก็จะมีหน้าที่ที่จะไป ไปไปไปส่งหนังสือถึงมูลนิธิสร้างสุขชุมชนว่านะครับว่า เรื่องนี้จะดำเนินการอย่างไรเพราะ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 มันเป็นอาญา นะครับมันเป็นอาญานะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นตำรวจเป็นคนเรียกนะครับถ้าถ้าเรียกแล้วไม่มาก็ออกหมายจับไปตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยทราบขั้นตอนตรงนี้เท่าไหร่นะครับแต่วิธีการมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับท่าน